ครับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวบ้านแก่งไก่เฮานะครับเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องคณะกรรมการนะครับกองทุนเอ่อขยะรีไซเคิลนะครับเพิ่นก็จะเปิดรับซื้อขยะนะครับเด้อมื้ออื่นนะครับ
เรื่องของธนาคารขยะเทศบาลตำบลสังคม แต่ก่อนเราใช้คำว่ากองทุนฌาปนกิจจากขยะรีไซเคิล ซึ่งเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้รวมแล้วเป็นเวลา สิบ ปี การดำเนินการของเราก็รับสมัครสมาชิกนะครับในเขตเทศบาลตำบลสังคมทั้ง สี่ หมู่บ้าน ซึ่งมีสมาชิก ที่ได้รับเงินสวัสดิการสงเคราะห์ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน คิดเป็นเงิน สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท สามารถลดขยะ จากต้นทางได้ รวมแล้ว ห้าร้อยสาม ตัน แล้วก็ลดงบประมาณในการนำขยะไปขาย หรือว่าไปทิ้งที่เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เป็นเงิน หกแสน กว่าบาทนะครับ อย่างไรก็ตามการดำเนินการต่างๆจะสำเร็จลุล่วงได้ ด้วยดีนั้นนะก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีหลายฝ่ายด้วยกัน
ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การมีส่วนร่วมของภาคประชาชน การจัดการสวัสดิการที่ชุมชนมีส่วนร่วมตั้งแต่การร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผนออกแบบ ร่วมตัดสินใจเลือกรูปแบบ และผลตอบแทนที่ได้รับ และภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนด้านวิชาการ สอง ความเป็นจิตอาสาและความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน สาม นโยบายของผู้บริหาร และการสนับสนุนงบประมาณทรัพยากรต่างๆ ซึ่งเทศบาลตำบลสังคมให้ความสำคัญในการบริหารจัดการขยะต้นทางตามหลักการ สาม อาร์ เอส จนสามารถจัดเก็บขยะโดยไม่ต้องใช้ถังขยะ พัฒนารูปแบบการจัดการขยะแบบกระจายศูนย์ ไม่ได้พึ่งพิงการฝังกลบเพียงอย่างเดียว แต่กระจายการจัดการขยะให้หลากหลายวิธีมากขึ้น สี่ ความหลากหลายในการดำเนินกิจกรรม เช่น กองทุนธนาคารขยะ ถุงแลกแต้ม ขยะเป็นบุญสมทบทุนกฐิน และมือปราบอินทรีย์เป็นต้น ห้า การสร้างแรงจูงใจ เช่น ขยะและแลกของแจก ของอุปโภคบริโภค การกระตุ้นและทำกิจกรรมคัดแยกขยะร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง หก รูปแบบการบริหารจัดการกองทุน มีคณะกรรมการบริหารจัดการกองทุนที่เข้มแข็ง โดยผู้แทนของชุมชนแบ่งหน้าที่ชัดเจน ระบบรับฝากและเบิกจ่ายเงินที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ กลไกการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ หนึ่ง จัดการให้มีรูปแบบที่ง่ายๆ เข้าใจง่าย เข้าถึงง่าย ไม่ซับซ้อน สอง ประชาชนเป็นผู้รับประโยชน์ สาม ผู้นำทำก่อน สี่ บวร บ้าน วัด ราชการ ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง ราคาซื้อขายขยะรีไซเคิลราคาถูก สอง ความไม่ต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรม การกำหนดวันซื้อที่ไม่แน่นอน สาม ประชาชนบางกลุ่มไม่เข้าใจในการคัดแยกขยะต้นทาง มองว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนเอง สี่ งบประมาณสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะมีไม่เพียงพอ ห้า กรรมการบางหมู่บ้านมีจำนวนน้อย ขาดคนช่วยรับซื้อขยะ หก กรรมการขาดแรงจูงใจในการทำงาน แนวทางการแก้ไข หนึ่ง หาร้านรับซื้อในพื้นที่ให้มากขึ้น ให้ร้านค้าเสนอราคาโดยให้ชุมชนตัดสินใจ และเลือกร้านที่จะซื้อเป็นงวดงวด สอง กำหนดวันซื้อที่แน่นอน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย สาม รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับชุมชน กลุ่มที่ยังไม่เข้าใจ สร้างแนวร่วมปรับกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของกลุ่มเหล่านั้น สี่ จัดสรรงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติม ในการศึกษาดูงาน สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ สร้างแรงจูงใจใหม่ๆในการทำงาน จัดหาโปรโมชั่นเพิ่มเติม ลด แลก แจก แถมให้กับกลุ่มสมาชิก ห้า จัดพนักงานเทศบาลไปช่วยหมู่บ้านที่มีกรรมการจำนวนน้อย
ก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลสังคมนะครับ ที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมในเรื่องของการ เก็บขยะรีไซเคิลในธนาคารขยะนะครับ ที่พวกเรา ก็ได้ทำกันมาตั้งแต่ปี ห้าแปด ซึ่งก็ทำให้พื้นที่สะอาด ชาวบ้านเขาเก็บก็เป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับ ชาวบ้านในพื้นที่ของเทศบาลตำบลสังคมทุกหมู่ทั้งสี่หมู่นะครับ ได้เข้ามาช่วยกันในการที่จะคัดแยกขยะ ซึ่งอันไหนที่นำมาขายหรือจำหน่ายให้กับทาง กองทุนได้นะครับ ก็ได้เข้ามาร่วมกันทำ จนสำเร็จ